อ้าวไอ้ท็อปสวยแล้วมึง
ได้ deadline ที่เราคุยกันไว้อะได้ตรงปะ ที่ต้องส่งก่อนวันที่8อะ เดี๋ยวพี่ขอเรียกบี้เข้ามาคุยก่อนคือพี่อะให้ warning น้องไปละ เออ น้องมันยัง delay อยู่อะ
ผมจำเป็นต้องหาบัญชีใหม่ และทุกคนครับวันนี้ครับผมจะทำการแกล้งทีมงานของผมครับนั่นก็คือท็อปครับท็อปนี่เขาทำบัญชีนะแล้วก็เราจะเห็นเล่นคลิปกันหลายๆคลิปแหละนะครับเขาก็เป็นคนที่น่ารักนิสัยดีนะทุกคนแต่วันนี้เป็นวันเกิดเขาทุกคนผมจะแกล้งแบบมันโคตรโหดเลยอะ
ทำไมพี่
แกล้งไล่ออกอะ คือแบบมันโหดอะเอาคือจริงแต่ทีมงานก็คุยกันแล้วว่าจะใช้ way นี้นะซึ่งผมก็ได้ set up ห้องไว้แล้วเดี๋ยวขั้นตอนผมจะให้พี่เควินเนี่ยไปพูดก่อนเล่าเรื่องก่อนว่าเฮ้ย บอกว่าการทำงานเขาแบบต้องปรับปรุงอะไรยังไงอะไรเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นในช่วงที่ผ่านมารวมไปถึงผมโทรหาบัญชีคนหนึ่งที่เขาจะเป็นคนคอยตรวจงานแล้วก็ดูการทำงานของท็อปว่าโอเคไม่โอเคยังไงสุดท้ายเราก็ต้องให้ท็อปออกนะทุกคน แล้วเราค่อยเฉลย โอเคไหม โอ้โคตรโหดวันเกิดเลยว่ายังโหดเลย
เขาไม่โอเคเพราะที่เราไม่ถ่ายคลิปเลย ไม่ใช่มันตึงกันตั้งแต่เช้า ทำตัวไม่ถูกตะ ไม่ใช่มันเงียบนะศัตรูมัน ก่อย
พี่หนุ่มนั่งคุยกับพี่เควินพี่วินคุยกับพี่บี้เสร็จมาพี่เควินไปคุยกับพี่หนุ่มต่อ
อ้าวไอ้ท็อปสวยแล้วมึง
เดินมาเร็วมากเลย วันนี้ทำอะไรอยู่
กำลังรวบรวมเอกสารส่งพี่เจครับ
กำลังอะไรนะ
รวบรวมเอกสารส่งบัญชีครับ
อ๋อได้ deadline ที่เราคุยกันไว้อะได้ตรงปะ ที่ต้องส่งก่อนวันที่8อะ
ไม่ฮะ ผมขอ
ก็คือ delay มาทำไมอะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ delay ไม่ทันนะครับ
เพราะ
เอกสารค่อนข้างเยอะอยู่เดือนที่ผ่านมาจากการขายเดือนที่ผ่านมา
ท็อปครั้งที่แล้วพี่คุยกับท็อปพี่เครียดมากเลยพี่ให้ warning ไปแล้วเราเพิ่งคุยกันเสร็จมันเกิดอะไรขึ้นคือพี่อยากรู้ว่ามัน delay เกิดขึ้นเพราะอะไรอะ
ก็ช่วงนั้นที่ผมออกกองไงครับ
อ๋อ
ใช่แล้วมันเพิ่งเวลามันยังไม่ได้ทั้งเดือนที่ผมจะต้องเก็บเอกสารคือมันต้องทั้งเดือนไงครับพี่
เดี๋ยวพี่ขอเรียกบี้เข้ามาคุย ได้ครับ
เออ ยังไง
คือพี่อะให้ warning น้องไปละ น้องมันยัง delay อยู่อะ
ท็อปเล่าให้พี่ฟังหน่อยมันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้าง
คือช่วงที่ work from home มาครับแล้วก็เอกสารมันก็
อืม
delay มาเรื่อยๆจนถึงออกกองล่าสุดที่เยอะๆเมื่อเดือนที่ผ่านมาครับผมก็เก็บเอกสารได้ไม่ทันแล้วก็ที่คุยกับพี่เควินไว้ล่าสุดก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าจะส่งเอกสารให้ทัน
อืม อืมอืม อือหือคือพี่เอาถ้าพูดตรงๆพี่ก็ไม่ได้แบบลงไปดู รายละเอียดเยอะขนาดนั้นนะพี่ขอคุยกับพี่เจได้ปะเดี๋ยวโทรคุยกับพี่เจว่า
ได้
เออ
สวัสดีค่ะ
พี่เจครับผมบี้นะครับ
ค่ะ
ผมอยากถามอันนี้ตอนนี้ผมอยู่กับท็อปอะครับแล้วก็อยากถามเรื่องช่วงก่อนหน้านี้เรื่องของการทำงานของตัวท็อปด้วยอะครับแล้วก็เรื่องปัจจุบันเป็นยังไงบ้างอะครับอยากให้พี่เจช่วยรีวิวนะครับ
หลักๆเลยอะค่ะปัญหาคือไทม์ไลน์ที่น้องรับปากอะเนาะแต่ว่าก็ไม่ตรงตามที่รับปาก บางวันก็เลื่อน2 วัน3 วัน4 วันไปอะค่ะแล้วก็ เวลาได้รับเอกสารมาแล้วเนี่ยก็ยังมีแก้ไขยังมีผิดอยู่บ้างอย่างเงี้ยค่ะพี่
ครับพี่เจ
ค่ะพี่ก็
ก็
<laughs> พยายามเหมือนกันนะเนาะที่จะ control น้องแต่ว่าหมายถึงว่าพยายามที่จะบอกน้องว่าโอเคช่วยเอามาส่งหน่อยนะอะไรเงี้ยจะส่งได้เมื่อไหร่อะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้าต่อไปแบบว่า ในอนาคตเนี่ยที่พี่ต้องเสียค่าปรับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ทันจริงๆอะนะแบบพี่เจก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุดแหละ
โอเคครับขอบคุณครับพี่เจ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะพี่บี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อืม
ผมขอโอกาสอีกนิดนึงได้ไหมพี่แบบเดือนหน้าอะไรเงี้ยผมขอแก้ตัวอีกทีหนึ่งพี่
แต่เท่าที่พี่รู้เรื่องมากับพี่เควินค่อนข้างที่จะ ใช้เวลามานานแล้วอ่ะพี่เจก็แต่จริงๆเรื่องนี้มันมีมานานแล้วความรู้สึกพี่มันมีมานานแล้วแล้วก็ แต่ล่าสุดพี่เควินก็บอกพี่นี่แหละว่า
แต่ในเรื่องของค่าปรับภาษีอะไรนี้ผมยังไม่เคยทำให้เสียภาษีค่าปรับเพิ่มอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าถ้าในอนาคตถ้ามีผมพร้อมที่จะรับผิดชอบตรงนี้ครับพี่
อืม ตอนแรกเราก็คุยกันว่าเฮ้ยเราจะต้องทำยังไงกับปัญหานี้ดีหรือเราอาจจะต้องเอามีน้องฝึกงานเข้ามาช่วย support หรือเปล่า
คือฝึกงานเขาไม่ส่งมาเพราะว่าเราไม่ใช่เป็นบริษัทบัญชีไง
อ่า
มันมียังไงบ้างอะพี่เควิน
คือสำหรับพี่ชูพี่รู้สึกว่าท็อปอะไม่ได้ คือท็อปดูเหมือนไม่อยากจะทำงานบัญชีอะ
อืม
คือเหมือนท็อปแบบไม่ได้แคร์บัญชีอะคือแบบท็อปอยากจะแบบแสดงในวิดีโอมากกว่า คือมันเห็นแล้วแบบวันนั้นน่ะวันนั้นพี่ก็คุยแล้วแล้วผ่านไปไม่กี่วันท็อปก็ยังออกกองอะคือปัญหาคือมันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเดี๋ยว issue นี้เกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวผมจะมารับผิดชอบมันคือเกิดขึ้นว่าเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ตอนนี้พี่ไม่รู้ว่าพี่จะทำยังไงพี่ก็เลยต้องแบบ
อืม
ให้บี้เข้ามาคุยแทนอะ
เท่าที่ผมไปสัมผัสกับหลายๆบริษัทอะคนที่ทำหน้าที่ตรงนี้มันต้องทำได้แบบ หนึ่งคือเวลามันสำคัญมากสองคือ มันต้องครบถ้วน
ใช่มันต้องละเอียดด้วย
อืม เท่าที่ได้คุยอะนะพี่ผมมองว่า ผมจำเป็นต้องหาบัญชีใหม่
แต่ผมขอโอกาสอีกนิดนึงได้ไหมพี่ขออีกสักเดือนนึงก็ได้ครับผมจะทำให้ดีขึ้นกว่านี้ครับผมขอโทษที่ทำให้พี่เควินผิดหวังตรงนี้ด้วยผมไม่ได้แบบมีเจตนาที่จะ อะไรอย่างนั้นนะพี่ เควินผมขอโทษพี่ ถ้าพี่บี้ต้องจ้างบัญชีใหม่จริงๆ ผมก็รับได้ครับมันเป็นความผิดพลาดที่ผม ทำไปเองแหละ ผมน่าจะทำงานให้ดีกว่านี้แต่แรก
พี่ขอโทษจริงๆว่ะ เออแต่พี่ต้อง ให้เราออกจริง
พี่บี้ผมยังอยากทำงานที่นี่ต่อพี่ให้โอกาสผมหน่อยนะ
Happy birthday to you. ล้อเล่นล้อเล่น Happy birthday to you ไม่ร้องไม่ร้อง ล้อเล่นล้อเล่นโอ้ย
จะร้องไห้
โอเคโอ้ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง ขอพรก่อนขอพรก่อน
ขอให้ผมอยู่ที่นี่อีก
โอ้โห
ดีใจไหมล่ะ
ใจไหม
ดีใจครับ
ดีใจที่ได้เค้ก
ดีใจที่ได้อยู่ต่อ
มันอยู่เป็นมันอยู่เป็น
เฮ้ย
เฮ้ย
มา4-5 แสนเนี่ยเฮ้ย
ใส่นี่ใส่เลยใส่เลย
ไม่มีหนาว พังพัง พัง
เฮ้ย
เดี๋ยวมันกัดเราก่อน เดี๋ยวเราถามมันกัดเราแล้ว เฮ้ยเท่ว่ะ
เฮ้ยได้ อีกข้างอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
ใส่ครบใส่ครบ
โอ้ เดี๋ยว เท่ไหมเฮ้ย ไม่พอไม่พอนี่นี่มานี่มานี่ตามมานี่ตามมานี่ ตามมาตามมาตามมา
ดึงไหวเวนเอ้ย ไปดิไปน้องไปดิ
ไม่กล้า
ลงไปดิ
จะบอกนะ
มาเลยมาเลย
รถเหรอพี่
มาเลย
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันรถอะไร
ขับเป็นป่ะ ลองดูไปลองดู
ขับเลย
เอาเลยเอา ไป
สตาร์ทยังไง
ฮะ เอาไปเลยคันนี้พี่ให้ไปเลยเออให้ไปเลยให้ไปเลย เออ
ขับไม่เป็นนะพี่
ปิดประตูปิดประตู
ใส่เสียบกุญแจก่อน
ใส่กุญแจแล้ว
ปิดยังเหยียบเบรกไว้
อะไรคือเบรกครับ
ข้างล่างข้างล่างมึงมีอันเดียวเหยียบแค่ขาขวาใช้ขาขวา
แค่นั้นพอ
เบรกไว้ก่อน
นี่คือไปได้ยัง
ยังสิ
เบรกก่อน
เบรกไว้
เปลี่ยนเกียร์
พอไหม
แจ๊คนะของใครอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ท้องเอา ไอ้ท้อง
เฮ้ย
ไอ้ท้องเฮ้ย
ถอยหลังอ่ะ
กดเบรกก่อน ค่อยๆสิ
เฮ้ยโคตรเท่
เป็นไงเป็นไง
พี่รถเฟี้ยวมากเลยพี่
ชอบไหมเมื่อกี้รู้สึกยังไงรู้สึกไงบ้างตอนนี้
ชอบครับ คนละ feel เมื่อกี้เลยเมื่อกี้แบบจะไปทำงานที่ไหนต่อแบบ ช่วงโควิดอย่างนี้ครับผมตกงานไปไม่รู้จะหางานที่ไหนเลยแบบขอโอกาสพี่ๆก็ไม่ให้โอกาสด้วยแล้วก็แบบใจร้ายมากพี่
โอ้โห
แต่ตอนนี้แบบพี่ๆใจดีที่สุดในโลกแล้วเป็นเจ้านายที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้
เน่ เน่
ว่าไป
โอเคทุกคนนะครับนะชวนคนปิดคลิปหน่อยปิดคลิปหน่อย
ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมยิ้มให้คลิปนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้
เรายิ้มไหมเรายิ้มไหม
ยิ้มครับ
โอเคบ๊ายบายทุกคน เพราะพี่มีเรื่องเซอร์ไพรส์ว่ะ
อ้าว
อันนี้รถเช่ามารถเช่ามา
เอา
จะไปเรียนขับรถแล้วอ่ะ
อันนี้นี่สติกเกอร์เราเองสติกเกอร์เราติดนะ
ลองเล่าออกดิลองเลิกออกดิ อ่าน
นาทีละบาทเมื่อกี้ขี่ไปกี่นาทีวะ
จ่ายด้วยนะ จ่ายด้วยฮะ หมดรอบแล้วน้อง หมดรอบแล้ว